ตอนนี้ ด้านบน ได้กำจัดต้นไม้ออกเป็นที่เรียบร้อย เหลือตามเหลือบ ด้านล่าง กำลังเก็บงาน เหลือต้นสุดท้าย กำลังนั่งพิจารณาว่าจะทำยังไง คนขึ้นบอกขาสั่น ไม่รู้ว่ากลัวหรือดีใจ ขาสั่นเลยตอนนี้ น่านใช้ทั้งมีดใช้ทั้งยาหยอด ตัดเสร็จแล้วหยอดเลยครับ ไม่ตายให้มันรู้ไป ทั้งหยอดทั้งตัด ใช้เวลา ขึ้นไปกำจัด50 นาที ตั้งนั่งร้านชั่วโมงกว่า คนถ่ายยังเสียวเลย แล้วคนขึ้นขาจะไม่สั่นได้ยังไง จ้างเคน 12,000 13,000 จ้างคนเท่าไหร่ยังไม่รู้ อันตรายมากแต่ก็ต้องทำ ปีนี้เที่ยวที่สอง ที่เอาต้นไม้ลงจากยอดโบสถ์ เร็วมากโตเร็วมาก หมดยังอ่ะ รอน หมดยัง เก็บของลงเลยงั้น อยู่นานแล้วเสียวแทน เที่ยวหน้าล้างขี้ตะไคร่ ลากสายยางขึ้นไปบนยอด ล้างตะไคร่ รอบด้าน รอบด้าน ตอนนี้สองเสือกำลังลง งานสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย สำเร็จด้วยความปลอดภัย คนทำบอกอันตรายมาก แต่บุญเยอะ น้อยคนที่จะได้ขึ้นแบบนี้ ทำด้วยความไม่ประมาท ทุกอย่างปลอดภัย ขอจบแค่นี้ก่อนครับอีก6 เดือนขึ้นมาอีกครั้ง สวัสดีครับ